เหรียญ10 สตางค์นะครับ <coughs> นะครับเป็นเหรียญ เก่า นะครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกนะครับว่าเหรียญเหล่านี้ นะครับปัจจุบันนะครับต้องยอมรับนะครับว่าเหรียญเก่าแบบนี้ โอกาสที่จะเจอของปลอมมีมากนะครับเพราะต้องศึกษาให้ดีซะก่อนนะครับ จึงเตือน มายังผู้ที่เก็บสะสม ที่ดูไม่เป็นไม่รู้นะ แต่ถ้าราคาแพงนะครับ นะต้องระวังนะครับ การที่ทำของเลียนแบบปัจจุบันนี้เครื่องจักรทำได้เหมือนมาก นะครับเพราะ อยากจะฝากเตือนท่านผู้ที่สะสมเหรียญนะครับว่า นะเหรียญสตางค์รูแบบนี้ นะท่านต้องดูให้ดีก่อน ต้องศึกษาให้ดีก่อน นะครับต้องสามารถตรวจสอบได้เราถึงจะซื้อไม่แล้วซื้อในราคาแพงแล้วจะเสียใจนะครับเพราะว่าอาจจะเจอเหรียญปลอมได้เพราะเครื่องจักรสามารถทำได้เหมือนมากนะครับ นะทำได้เก่าด้วย นะสีคล้ายด้วย นะครับพรฝากเตือน ท่านผู้ชม ที่ติดตามในช่องของเราทราบนะครับ ระวังของปลอม